ลำดับต่อไป เรียนเชิญท่านประธาน ประกอบพิธีเจิมหนังสือที่แท่นบูชาพระรัตนตรัยและกราบลาพระรัตนตรัย ขอเรียนเชิญท่านประธานครับ
รองผู้บังคับศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหาร มณฑลทหารบกที่ 23 เอา อุ้ม เอาระเบียบพัก
เรียน แถว ตรง ลงราบนั่งไปนักเรียน นั่งราบสั่งเลยครู ไม่รู้จักนั่งราบ
นักศึกษาวิชาทหารนั่งลาเฮ้ย
นั่งไปเลยนั่งไปเลยผู้ใหญ่จะยืน ได้เชิญสำหรับอาจารย์ผู้กำกับนะครับ ได้เชิญที่ห้องประชุมนะครับเดี๋ยว ชี้แจงนะครับในส่วนของฝ่ายบริการแล้วก็ผบ.ศูนย์ฝึก ก็ฝ่ายบริการมาวันนี้ก็เดี๋ยวจะชี้แจงรายละเอียดนะครับที่ห้องประชุมช่วงนี้ก็ เชิญสำหรับอาจารย์ผู้กำกับหรือผู้บริหารสถานศึกษานะครับที่จะเข้าร่วมประชุมก็เชิญ
ขอเดชะ ระเบียบ พัก
ขออนุญาตเชิญท่านประธานสภา
และนักศึกษาวิชาทหารทุกนาย ได้เกิดสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ได้ประกอบคุณงามความดีเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แก่พระองค์ท่าน เพราะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ทรงปฏิบัติภารกิจทั้งปวง อย่างหนัก เพื่อให้พระสงฆ์นิกรของพระองค์ มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น จะเห็นได้จากโครงการตามแนวพระราชดำริเป็นจำนวนมาก เช่น โครงการเศรษฐกิจพอเพียง โครงการศิลปาชีพ โครงการป่ารักน้ำโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ สาวิชาทหารทราบซึ้งพระคุณพ่อแม่ จึงถือว่าเป็นการบูรณาการ การจัดกิจกรรมการเรียนการฝึก การนำความรู้ไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวัน ที่เหมาะสมที่สุด เพราะจะทำให้นักศึกษาวิชาทหาร
คุณแม่ที่แรกเกียรติ ได้มาด้วย นี่แหละคือคุณแม่ของเรา ครั้งที่เพื่อนกราบ ทราบ กราบ10 ครั้ง20 ครั้ง300 ครั้งทุกครั้งมีค่าในนั้นทราบ
เตรียมมา
ไหน ชุดหนึ่งอยู่นี่
มาเข้ามาครับเดี๋ยวลูกคอยก่อนแม่นั่งเรียบร้อยลูก ลุกขึ้นมา เสร็จแล้วถอยไปกราบพร้อมกันกราบลงไป
กว่าจะคลอดกว่าจะคลานกว่าจะผ่าน มาคิดดู
เงยหน้าขึ้น
ที่ฉันมีเลือดนักสู้เพราะฉันเคยอยู่ในท้องชาวนา
เสร็จยัง เสร็จเรียบร้อยจูงแขนแม่เดินออกไปข้างนอก ถึงบ้านกราบแม่อีกครั้งหนึ่ง
ฉันเกิดมาจากความรัก
ผมยังหาไม่เจอเพลงลูกแม่มันหลายจักสิอยู่บ่งใด
ฉันโตมาจากน้ำใจ
คือเวลาหามันต้อง
รักของแม
เปิดฟังในโอว่ามันอ่ยู่ที่ไหน
แสนสดใส คือความยิ่งใหญ่
เนาะ
สู่ของชน ยามฉันเจ็บแม่เจ็บกว่าฉัน แม่บากบั่นแม่ทุกข์แม่ทน ยามมีใคร แม่ไถ่ถอนก่อนจะนอนแม่สอนสวดมนต์ ฉันจึงมีความรักให้คนทุกคน ฉันจึงมี น้ำใจให้คนทุกคน แม่ห่วงลูกอยู่ทุกแห่งหน แม่อ่อนโยนดับความดื้อดึง
หาพอๆเลย
พระคุณแม่มากเกินขนานับ ลูกขอกราบด้วยความซาบซึ้ง รักของแม่ ยังติดตรึงเป็นคนดีที่หนึ่ง ในดวงแด ลูกจะทนบนทางชีวิต ไม่ทำผิด ไม่อ่อนแอ
ส่งพวงมาลัยมอบให้แม่
ทุกปานใดลูกจะไม่ยอมแพ้จะเป็นคนดีของแม่
กราบลงตรงที่เท้าของคุณแม่
ตลอดไป
กราบหนึ่งครั้ง คุณแม่ก้มลงไปนิดนึงครับ ครับ เงยหน้าขึ้นมา โอบกอดคุณแม่ หอมคุณแม่
ฉันจึงมีความรักให้คนทุกคน
ไปลุกจูงแขนคุณแม่เดินไป
ฉัน จึงมี น้ำใจให้คนทุกคน แม่ห่วงลูกอยู่ทุกแห่งหน แม่อ่อนโยนดับ
น้อง
ความดื้อดึง
ต้องพอแล้ว เอาประจำหนูน่ะ
พระคุณแม่มากเกินขนานับ ลูกขอกราบด้วยความซาบซึ้ง รักของแม่ ยังติดตรึงเป็นคนดีที่หนึ่ง ในดวงแด ลูกจะทนบนทางชีวิต ไม่ทำผิด ไม่อ่อนแอ ทุกปานใดลูกจะไม่ยอมแพ้จะเป็นคนดีของแม่ ตลอดไป
นักต่อสู้จริงๆน่าจะเป็นน้ำนมของแม่ ไปนั่งลงไปลูกนั่งลงไป น่าจะเปิดผ้าน้ำนม เปิดเพลงตาบอดมาเปิดนักสู้ พร้อมยังพร้อมแล้วยื่นมาลัยมอบให้คุณแม่
กว่าจะคลอกว่าจะคลานกว่าจะผ่าน
แผนก เปิดนับ
มาคิดดู ที่ฉันม
ก่อนแล้วหอมีแก้มคุณแม่
เลือดนักสู้เพราะฉันเคยอยู่ในท้องชาวนา
เสร็จแล้วลุก ไปลุก จูงคุณแม่ไป
ฉันเกิดมาจากความรัก ฉันโตมา จากน้ำใจ รักของแม่แสนสดใส คือความยิ่งใหญ่ สู่ของชน ยามฉันเจ็บแม่เจ็บกว่าฉัน
ที่ประเสริฐมากนัก
แม่บากบั่นแม่ทุกข์แม่ทน ยามมีใคร แม่ไถ่ถอนก่อนจะนอนแม่สอนสวดมนต์ ฉันจึงมีความรักให้คนทุกคน ฉันจึงมี น้ำใจให้คนทุกคน แม่ห่วงลูกอยู่ทุกแห่งหน
พร้อม
แม่อ่อนโยนดับ
ยื่นมาลัยให้คุณแม่
ความดื้อดึง
ก้มตัวลงไป
พระคุณแม่มากเกินขนานับ
ถอยลงไปกรา
ลูกขอกราบ
บลงที่เท้าของคุณแม่
ด้วยความซาบซึ้ง
คุณแม่โน้มตัวลงไปให้พรกับลูก
รักของแม่ ยังติดตรึงเป็นคนดีที่หนึ่ง
ๆครับ แล้วเงยหน้าขึ้นมา
ในดวงแด
โอบกอดคุณแม่หอม
ลูกจะทนบนทางช
แก้มคุณแม่
ีวิต ไม่ทำผิด ไม่อ่อนแอ ทุกปานใดลูกจะไม่ยอมแพ้
เสร็จแล้วพาคุณแม่ลุกเดินออกไป
จะเป็นคนดีของแม่ ตลอดไป ฉันจึงมีความรักให้คน
ทุกคน
ทุกคน
ลุกขึ้นมา
ฉันจึงมี
ครับ
น้ำใจให้คนทุกคน
ผมในนามของหัวหน้าชุดครูฝึกที่4นะครับรับผิดชอบ่
แม
ทั้งจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
ห่วงลูกอยู่ทุกแห่งหน
ศูนย์ฝึกย่อ่ยต่างๆที่ผ่านมา
แม อ่อนโยนดับ
นะครับ
ความดื้อดึง
ผม มากราบที่มีคุณค่ามากที่สุด
พระคุณแม่มากเกินขนานับ
นะครับ เป็นการกอดที่อบอุ่นที่สุด
ลูกขอกราบ
เป็นการหอมแก้มที่หอมที่สุด
ด้วยความซาบซึ้ง
ครับ
รักของแม่
ลูกๆไม่ใช่จะ
ยังติดตรึงเป็นคนด
กราบคุณแม่เฉพาะในีวันนี้
ที่หนึ่ง ใน
กราบคุณแม่ได้ทุกเวลา
ดวงแด ลูกจะทนบนทางชีวิต
หอมแก้มคุณแม่ได้ทุกวัน นะครับเพราะคุณแม่ของพวกเรามา
ไม่ทำผิด ไม่อ่อนแอ
มากแล้ว
ทุกปานใด
ต่อไปเป็นภาระของพวกเราต้อง
ลูกจะไม่ยอมแพ้
ตอบแทนบุญคุณด้วยการทำความดี
จะเป็นคนดีของแม่
เพื่อแม่
ตลอดไป
นะครับ ก็ขอให้พวกเราปฏิบัติตามนี้ ผมก็กราบขอบพระคุณคุณแม่นะครับ ที่มาร่วมงานในวันนี้ สิ่งที่จะให้ปฏิบัติต่อไปผมก็จะมอบลูกของท่าน กลับภูมิลำเนา ไปพร้อมกับแม่ นะครับพร้อมกับคุณแม่สำหรับลูกที่ ไม่มีคุณแม่ ก็กลับลงไปสนามฝึกต่อไป นะครับ ไปส่งคุณแม่ ก็เป็นรางวัลสำหรับคนที่ ให้คุณแม่เสียสละ การประกอบสัมมาชีพ นะครับมาตรงนี้ก็พวกเราก็เสียสละให้เพื่อนด้วย นะครับ
กว่าจะคลอดกว่าจะคลาน
อันสุดท้าย ที่ผมจะขออนุญาตภาวนาตัวเองตรงนี้
กว่าจะผ่าน
คุณแม่ทั้งหลาย
มาคิดดู
ที่ส่งลูกๆเข้ามาฝึกในตรงนี้
ที่ฉันมี
ผม จะดูแลลูกของท่าน
เลือดนักสู้เพราะฉันเคยอยู่
ให้ดีที่สุด นะครับ
ในท้องชาวนา
ให้ดีที่สุด การฝึกทหารนั้น มีเหนื่อยมีหิวมีง่วงมีทำโทษเป็นธรรมดา เขาทำโทษทุกคนไหม ไม่ทำทำเฉพาะคนที่กระทำความผิดไม่อยู่ในระเบียบวินัย นอกลู่นอกทางคือเราจะ
ฉันเกิดมาจากความรัก
ตะล่อมทุกคนมาอยู่ในทางแนวทางเดียวกัน
ฉันโตมา
เราจะไม่ปล่อยลูกหลานของท่านสเปะสปะ
จากน้ำใจ
ให้ปฏิบัติตามคำสั่ง
รักของแม่แสนสดใส
ไปถึงบ้านก็ ไป
คือความยิ่งใหญ่
ปฏิบัติตามคำสั่งของคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายผู้หลักผู้ใหญ่
สู่ของชน ยามฉันเจ็บ
นะครับ เราจะฝึกลูกหลานของท่านให้เป็น
แม่เจ็บ กว่าฉัน แม่บากบั่นแม่ทุกข์แม่ทน
อาจจะไม่ ทั้ง 100%แต่จะพยายามทำให้ดีที่สุด
ยามมีใคร แม่ไถ่ถอน
ขอภาวนาตัว
ก่อนจะนอนแม่สอนสวดมนต์
ต่อท่านผู้ปกครองตรงนี้ว่า การทำโทษของ
ฉันจึงม
การฝึกทหารนั้นี มีอะไรมั่ง
ความรัก
ก็ท่านอาจจะเห็นลูกมอมแมมกลับบ้าน
ให้คน ทุกคน
เกียบที่โคลนที่เคินเต็มไปหมด
ฉันจึงม
มีครับฝึกทหารต้องมี
ี
ถ้า
น้ำใจ
เขามีความอดทนแล้ว
ให้คน ทุกคน
ขณะที่เขาหิว
แม
เขาเหนื่อ่ยเขาง่วง